สวัสดีวันนี้เราจะมากินขนมมิสเตอร์บี
ไหนขนมมิสเตอร์บีสเนี่ยอะไร อ่า อันนี้อันละเท่าไหร่กี่บาท
เก้าสิบเก้าบาท
ซื้อจากที่ไหน
ออฟซูเปอร์มาร์เก็ต
โชว์ โอ้โห
กินได้สักที โอ้ยฉี่ไม่ออก
ออก
ได้ละ
ไอ้ฉีกทีละนิดจะฉีกหมด โอ้ยออกมาหมดเลย มันเขียนว่าอะไร มันเขียนมิสเตอร์บีสเหรอจริงด้วยลูก
จะกินอ่ะ
อืมเป็นไงบ้างลูก ใช้ได้ไหม
จะได้
คุ้มกับราคาไหมเก้าเก้า
อืมคุ้มอ่ะ
แล้วมันมีไส้ข้างในไหม ข้างในเป็นอะไร
ตรงนี้
มันคืออะไร
เป็นแบบที่เป็นถั่วตำๆ
อ๋อเหรอไม่เห็นไม่เห็น
แบบนี้แล้วมันสอดไส้อยู่ในช็อกโกแลต บิตเตอร์บีท
อร่อยไหมเออแต่มันดูน่ากินนะนะลิสนะ
<laughs>
โอ้อิ่มแล้วอย่างนี้กินนี้อิ่มแล้ว คุ้มค่าไหมกับเก้าเก้าเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาไหม คุ้มเหรอ แต่หวานไหม
อร่อยแบบอร่อยมาก
เหมือนไมโลป่ะ เอออร่อยมากขนาดมากเลยเหรอ อือหือ ไหนดูดิ
ให้ชิมถ้าแบบว่า
ไม่ถึง อุ้ยหล่นแล้ว อ๋อมันเป็นคาราเมลเนี่ยดิ เอออร่อยว่ะ
เออ
อร่อยอร่อย
บอกแล้วคราวหน้าวันใหญ่เลยเอาอันใหญ่ห้าอัน
อันใหญ่ห้าอันอันเมื่อกี้อันใหญ่เท่าไหร่
สองร้อยกว่าบาท
ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไปกินต่อ
โอเคบ๊ายบาย
ถ้าเหลือแค่นี้ใครจะกินไม่หมด
เฮ้ยมันก็เยอะนะ
ไม่หนูจะกินหมด
โอ้โหไม่แบ่งเลย
แม่แค่นั้นก็พอมันอร่อยสุด
โอ้โหให้กี่ดาวให้กี่ดาว
อร่อย สิบดาว
สิบ สิบเลยเหรอสิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบโอ้โห
สิบเต็มสิบเพราะว่ามันอร่อยมาก
โอเคโอเคถือว่าคุ้มค่านะเก้าเก้าโอเค